สวัสดีครับวัยรุ่น เจอกันอีกแล้ว CHIN SHOP on TOur ภาคใต้ 20 ถึง 29 พฤษภาคม 2565 วันนี้วันอังคารที่ 24 พฤษภาคม 2565 ตอนนี้เราอยู่กันนราธิวาส เรากำลังจะไป จูนรถที่ตากใบ1คัน แล้วก็พรุ่งนี้ มีนัดทำรถที่สุไหงปาดีอีก1คัน แล้วก็มีเช็ครถที่นราที่ตัวเมืองนราอีก1คันรอบนี้นราธิวาส3คันแต่วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปจูนรถกันที่ตากใบกันจะจบไหมไม่รู้ไปลุ้นกันไปรถ จากเสียงพี่ว่าเปลี่ยนไหมเนี่ย
เปลี่ยนนะผมว่า
ไม่รู้อะผมไม่รู้ว่าก่อนเป็นไง
ผมว่าเปลี่ยนแต่ว่าผมก็ไม่เคยได้ตั้งขนาดนี้แต่ว่ารู้สึกว่าเปลี่ยนอันนู้นมันจะดังแบบ
นั่นแหละเอาจากเสียงเบื้องต้นก่อนยังตอนนี้ยังไม่ได้ไปลองเอาเบื้องต้นก่อนเสียงที่พี่ได้ยินคิดว่ามัน
วิ่งเลย เปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนจากเดิมไหม อันนี้พี่ ไปลอง อย่างที่ผมบอก พยายามลองให้หมดให้ได้ พี่อยากลองแบบไหนซัดหูดับตับไหมจะขี่ช้าขี่เร็วลองให้หมด เพราะว่าถนนบ้านพี่น่าลองอยู่
ถนนสบาย
ใช่
ไม่ค่อยมีคน
พยายามลองให้ได้ เดี๋ยวกลับมาพี่ไปลองก่อน ลองดูเลย1 2 3 4 5ออกตัวมีตัดไหม
โน่นนะแต่ว่าต้องไปทางลอง
ได้ออกตัวตัดไหม สับเกียร์มีห้อยไหม ปึ๊บพอสับเกียร์ปึ๊บกระแทกคันเร่งส่งมีวอดวูบรอสะดุดสะอึก อะไรไหมยกคันเร่งมีตดอยู่ไหม เกียร์1 ถึง 5รอบปลาย สำลักไหม เพราะบางทีบางคันผมอัดน้ำมันมากไปมันปลายมันสำลักมันก็จะเกินไป ไปลองดูเลยครับปิดฝาก่อน วันนี้คันนี้ที่48ปี เท่าไหร่วะปี2013กล่อง ฟูแพ็ก3 4 พินปลั๊กแดง ที่นี่ อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส มาจูนรถจนสุดด้ามขวานอีกหน่อยคงข้ามไปจูนมาเลยอ่ะอันนี้เราจูนให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว รอให้เจ้าของเขาไปลอง แล้วก็กลับมาว่ากัน เนี่ย เดี๋ยวปิดฝาก่อน เรือไฟแล้วค่อยเปิดใหม่ อ่ะ อันนี้จูนให้เรียบร้อยให้เขาไปลองอยู่ ชอบไม่ชอบอยู่ที่เขาคนเดียวกลับมาค่อยมาถามกันนะวัยรุ่นตอนนี้เราอยู่กันที่ ตากใบจังหวัดนราธิวาส ตากใบนราธิวาส รถสปอร์เตอร์48ปี2013งานจูนกล่องดำฟูแพ็ก3ตัว4พินปลั๊กแดง เดี๋ยวให้เขาไปลองแล้วกลับมาค่อยไปถามกัน ไปวัยรุ่น
เลย
ได้ลองเมื่อกี้ไปลองมาจูนแล้วไปลองมา เป็นยังไงบ้างได้ลองโหมดไหม
โอเคเลยโอเคเลย สุดยอดเลยทุกเกียร์
ทำไมอ่ะ
ขึ้นแบบพุ่งกระฉูดเลยตั้งแต่เกียร์หนึ่งปึ้งสองสามสี่ห้าแบบไม่ติดเหมือนครั้งก่อนนะที่ผมเคยขับ จาก 2ไป3เนี่ย
ออกตัวตัดไหม
ไม่ตัด
ตับเกียร์มีห้อยไหม
ไม่มีพุ่งเลย
แล้วก็กระแทกกระเร่งส่งเนี่ยมีวอดรูปรอไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีเลยพุ่ง
1 ถึง 5เลย
ครับพุ่งเลยจากที่ผมเมื่อก่อนจะเข้าเกียร์2ไป3เนี่ยรู้สึกมัน ตื้อๆยังไงไม่รู้นะมีความรู้สึกตอนขากลับมาจากหาดใหญ่นั่นแหละ
ครับ
ก็มาอยู่บางครั้งก็เกียร์4ไปเกียร์5ก็มีแต่น้อยเกียร์2เกียร์3เนี่ย จะเป็นแต่เมื่อกี้ไม่มีเลย
รถพี่จูนกล่องส้มมาแล้วนะ
ตอนไปก็ไม่มีตอนกลับก็ไม่มี อืม
คันนี้จูนกล่องส้มมาแล้วฟูแพ็ก3เข้าไปแล้ว ได้ลองหมดทุก step เลยไหม
หมดเกลี้ยงเลยไปไกลไปนู่นไปผมว่าจะให้ถึงนารายนานแรกก็แค่น้ำแบ่งสะพานน้ำแบ่งอ่ะแล้วก็เลี้ยวกลับ90เต็มที่แล้วโหมากกว่านั้น
เพราะถนนพี่ 90 ไมล์
มันก็ขึ้นได้นั่นแหละแต่ผมไม่กล้าแล้ว
คือพี่ขี่
เป็นคนจริงๆก็ชอบขี่เร็วแหละ
หมดไหมเนี่ยคิดว่ามันหมดไหม
หมดผมว่าผมถ้าว่าระยะมันได้ผมน่าจะพ้นไปนี้อีกความเร็วนะ แต่นึกอีกทีแค่นี้ก่อนไม่กล้าที่จะไปเร็วกว่านี้จะให้ถึง100อ่ะอาจจะถึงก็ได้ถ้าเลยไปอีกแต่ว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว
มันดีขึ้นกว่าเดิมไหมเนี่ย
ดีมาก
เพราะว่าไมล์พี่มันเป็นไมล์ไม่ใช่กิโล
ใช่มันเป็นไมล์ไง90ก็ไปเยอะ
90 ไมล์ถ้า100 ไมล์100 ไมล์ก็160 90 ไมล์ก็น่าจะ104 105ประมาณนั้น แล้ว ของใหม่กับของเก่าที่พี่รับรถมา
ก็ต่างตรงนั้นแหละตรงที่ผมเข้าเกียร์2ไปเกียร์3บางทีมันไม่เข้าให้อ่ะต้องเบิ้ลต้องรอจังหวะอยู่หลายหลายครั้งมันเป็นอะไร
อ๋อถ้าของเก่าคือยังต้องมีเค้น
ใช่เกียร์2 เกียร์3นะแต่เมื่อกี้นี่อันนี้ไม่มีเลย
ใช่ไหม ก็คือสับต่อสับต่ออย่างเดียวเลย
ไปแบบปุ๊บ แต่ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะมันไปไหนนะไอตัวนั้นอ่ะไอที่2กับ3อ่ะมันไม่มีเพราะเมื่อก่อนที่ผมมีอาการคือเข้าปั๊มที่ยิงงอนแหละเติมน้ำมันเสร็จ ก่อนเข้าปั๊มอ่ะรถเสร็จพอเราจะเข้าเกียร์3ออกจากปั๊มเอ๊ะมันเป็นอะไร มันเหมือนกับมันไม่เข้าอ่ะมันไม่สุดอ่ะ
ก็คือต้อง ของเดิมก็ยังมี รอ
อืม
อยู่ใช่ไหมพอสับเกียร์บางทีมันไม่ตามมือมันก็
ใช่ใช่ มันไม่เข้าให้มันไม่ตาม
รอนิดนึงเราก็ต้องเลี้ยงคันเร่งเลี้ยงคลัตช์รอใช่ไหม
ให้เกียร์สาม ใช่ใช่ อ่าใช่ แต่เฉพาะ2ไป3นะแต่4
ตอนนี้ไม่มี
5นานๆสักครั้งหนึ่ง
แล้วตอนนี้
แต่นี่ไม่มี นี่โอ้พุ่งแบบ พุ่งกระจายเลยสุดยอดเลย แต่ว่าวัยรุ่นสักนิดนะแต่นี่มันอายุมากแล้วก็เลยโอ้ต้องเราก่อน
<laughs>
แรงแรงได้ถูกใจมากเลยสะใจผมมากเลย
เอาเมื่อก่อนไม่แรงเหรอ
ไม่แล้วผมไม่เคยขับรถนานไหมผมไม่เคยขับผมขับแต่รถนี่รถยนต์
ไม่นั่นแหละตอนที่ซื้อรถมา
มันก็แรงแต่แบบไม่รู้อ่ะมันแรงไม่คล่องมันรู้สึกมันยังไงไม่รู้หรือว่าเส้นทางก็ไม่รู้อ่ะนะเส้นทางที่เรามาอ่ะมันเป็นขรุขระขรุขระ
อ่า อ่า
แต่เมื่อกี้เนี่ยระยะนี้คือมันไม่มีรถอื่นเลยมันมีก็น้อยอ่ะแทบจะไม่มีผู้ร่วมเดินทางเลยซัดเต็มที่เลย
อ่า อ่า ครับ อืม
แต่ตอนผมมาน่ะรถมันเยอะและถนนมันบางทีมันก็ขรุขระบ้างอะไรบ้างและของสัมภาระอีกที่เราติดตัวอยู่เนี่ยมันไม่คล่องอ่ะเหมือนอันนี้คือเสื้อนี่ขึ้นไปอยู่หลังเลยขึ้นบนหัวเลยเสื้อปลิวไปอยู่ข้างหลังเลย
อืม อืม <laughs>
แต่ที่ผมเอามาเนี่ยนะมีเป้บ้างมีเสื้อแขนยาวแจ็คเก็ตบ้างอะไรมันก็เลยดูว่ามันพลุงพลังไป
อืม อันนี้ชอบไหมเนี่ย
ชอบ ชอบเลยพุ่งแบบออก
มีอะไรต้องแก้ไขไหมเนี่ย
ไม่สนใจไม่มีนะผมว่านะไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างโอเค
คิดว่าจบไหมเนี่ย
จบ ถ้าไม่จบไม่เป็นไรแต่พี่มาอีกแต่ว่าผมว่าจบเพราะว่า
อ๋อ นู่นแล้วผมไปกันนู่นแหละธันวาธันวาธันวา
โอ้ระหว่างนี้ไปธันวาก็คงมีแหละ
ใช่ธันวา
ถ้าปัญหาคงมีแต่ถ้ามันก็ไม่มีก็ดี
ใช่
แต่ว่าผมว่าก่อนธันวาเนี่ยผมต้องไปหาดใหญ่นั่นแหละ
ก็ผมถึงพี่กับผมไม่ได้อยู่ใกล้กันไงผมถึงบอกพี่ว่าเวลาที่ผมจูนรถให้ใครไปเนี่ย พยายามลองให้หมดทุก
โอ้นี่หมดเกลี้ยงเลยหมดไม่เหลือเลย
ให้ได้ พยายามลองให้ได้
ไม่เลี้ยงด้วยไม่ละอะไรนะก็เรียกไม่ลื้อไอ้ไว้อ่ะคือพุ่งเลยเอาแบบเต็มที่ที่เราอยากขับอ่ะ
อ่า
เอาแบบนั้นเลย เพียงแต่ว่ามันไม่ถึง100แค่นั้นเองจะให้ถึงอะไรมันไม่ถึง
มันรถไม่ถึงหรือพี่ขี่ไม่ถึง
พี่ขี่ไม่ถึง
อ๋อ
พี่ขี่ไม่ถึงไงมันโหมัน
100 ไมล์ใช่ไหม
ใช่
ใช่100 ไมล์ก็
มันได้แค่9นี่ตรงนี้เองกะว่าจะให้ถึง 100โอ้มันไม่ถึงให้
อ๋อผมพูด 90 ไมล์ก็
มัน
105 อยู่
ก็เลยโอ้พอแล้วพอแล้วแต่คิดว่าถึงนะผมว่าถ้าให้ดีๆทางนั้นแต่ว่าใจเราอาจจะไม่กล้ามีสิทธิ์ถึงนะ
104 105 อยู่ โอ้ผมว่าหมดไหมอ่ะ
มีสิทธิ์ถึงนี่
ผมว่าหมดไหมแต่รถมัน
นั่นแหละแต่ใจเราอะ
จะเอาอยู่ไหมแค่นั้นเนี่ย
นั่นแหละใจเรามันต้องเผื่อใจไว้ก่อน
ใช่ ใช่
จะเอาให้หมดทีเดียวมันไม่ได้ นึกถึงแล้วเสียวเราดูในเหตุการณ์มันบ่อยออกไปทีวีรถชนแบบนู้นแบบนี้โอ้น่ากลัว
ใช่ อ่า ใช่โอ้แบบถ้าขี่เร็วมากไปก็แป๊บเดียวแม่ง
ก็เลยโอ้แค่นี้พอ ใช่ไม่เหลือเลย
ชีวิตเปลี่ยนเลยนะแป๊บเดียวจริงๆ
ชีวิตเปลี่ยนเลยคนที่รอจบเลย
ใช่ แป๊บเดียวชีวิตเปลี่ยนเลย
แต่ว่านี่ผมก็ไม่ได้ขี่เร็วแบบนี้หรอกก็ขับ นี่แหละถ้าจากเหมือนจากนี่ไปทำงานก็60 50 60
ใช่เพราะว่าผมจูนอ่ะสิ่งที่ผมให้นะผมปลดให้หมดทุกอย่างแล้วก็พยายามทำให้0 ถึง 180 กิโลนะ
อืม
ขี่ แรงเนียน smooth สนุกให้ได้พอหลังจาก180เนี่ยรถพวกเนี้ย
ใช่ มันไม่ถึงอยู่แล้วนะ
ต้องคนแบบข้อแข็งจริงๆที่จะเอารถอยู่
ใช่มันไม่ถึงจริงเนี่ยเราไปขี่มันคงไม่ถึงหรอก
ใช่ ใช่ แต่ถ้าขึ้นเพราะผมไม่มี dyno ให้ขึ้นไงแต่ถ้าพี่ไปลองแล้วมันขี่ดีอ่ะขึ้น dyno อ่ะทุกอย่างมันมาแน่นอนมาเหมือท้องเถิกมาแน่นอน อันนี้ก็เป็นจบนะ
จบแจ่มเลยแจ่ม
แน่นะ
ถึงผมไม่เพิ่งขี่แต่ผมว่าผ่าน คือหมายถึงว่าเพิ่งขี่นี่แหละแต่ผมว่าผ่าน
<laughs> เอาแล้วพี่รู้จักผมได้ไงอ่ะ
ก็ในเฟซนั่นแหละผมดูก็คือผมดูรถก่อนที่จะรู้จักก็คือดูรถไปเรื่อยก็มาเจอแบบ
อ่า
ก็ได้ลงคลิปการทำการแต่งนู่นแต่งนี่ไงผมก็กดติดตามแล้วก็มีตลอดดูตลอดอันไหนที่ดูบางอันก็ไม่ได้ดูแต่ว่าส่วนมากก็เกือบทุกอันแหละ
อ่าครับ อ่า แล้วคิดว่าผมมาแล้วแบบมันจะจบไหมจบเหรอ
ก็คือมันต้องจบอ่ะเพราะว่าผมว่าประสบการณ์จากประสบการณ์ที่เราศึกษามาหรือว่าที่เราเห็นมาในคลิปอ่ะ
อ่าครับ
หลายๆคนที่เขาไปทำมาแล้วเขาก็โอเคอ่ะแต่เราก็ยังไงก็ต้องทำอ่ะ
อ่า กันว่า
อย่างนี้แหละ
เจ้าของชอบบอกจบก็จบเรียบร้อยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคผ่าน ครับครับ นี่เหลือเนี่ย
<coughs> อันไหน